ห้าสี่สามสอง
เดินเดินโทษนะครับเดินหน้าขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะให้ทางกสพูดหน่อยค่ะว่าความสำเร็จของแคมเปญชุดถุงทองเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็หลังจากที่เปิดขายมาสี่เดือนนะครับตอนนี้ทางถุงทองก็ได้ปิด ยอดจำหน่ายไปแล้วนะครับที่แสนล้านก็ใช้เวลา ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับภายใต้ ความความน่าสนใจของสลากเองแล้วก็ทางพรีเซนเตอร์ด้วย
ค่ะอืมคิดว่าอะไรทำให้ยอดขายถึงเร็วขนาดนี้ครับ
ก็หลายๆอย่างนะครับทั้งในเรื่องของตัว Product เองตัวรางวัลที่หนึ่งที่ค่อนข้างสูงนะครับที่หกสิบล้านก็สูงสุดในตลาดแล้วก็ได้ทางคุณเป๊กมาช่วยนะครับทำให้ประชาชนได้รับรู้ว่าทางธกสเองเนี่ยก็มีสลากที่
ค่ะ
น่าสนใจดอกเบี้ยหน้าสลากก็สูงนะครับแล้วก็ตัวรางวัลถึงหกสิบล้าน
การร่วมงานกับพี่เป๊กเป็นยังไงบ้างคะในฐานะพรีเซนเตอร์ที่ผ่านมา
โอ้ยผมว่า อะไรนะก็เป็นการเสริมกันที่ลงตัวนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าทางธกสเราเองก็มีหลายๆอย่างที่น่าสนใจที่คนยังไม่รู้แล้วก็ได้ความ น่ารักของพรีเซนเตอร์เข้ามาช่วยเสริม
ค่ะธกสมีแคมเปญอะไรต่อจากนี้ไหมคะที่จะแนะนำให้เรา
ก็เดี๋ยวภายในเมษายนนะครับหลังจากที่เปิดสงกรานต์มาก็จะมีสลากอีกชุดหนึ่งนะครับชื่อชุดขวัญถุงนะครับก็เป็นการออกสลากมาให้กับเด็กๆในการที่จะรู้จักการออมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธกส
ค่ะทางธกสกล่าวขอบคุณลูกค้าค่ะที่ให้
ได้ครับก็ในโอกาสนี้นะครับก็ทางขอบคุณทางคุณเป๊กด้วยนะครับแล้วก็ทาง แฟนๆของคุณเป๊กรวมถึงลูกค้าของธกสทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับสลากตัว ถุงทองของธกสนะครับซึ่งทำให้ยอดจำหน่ายเนี่ยสามารถที่จะครบแสนล้านได้ภายในสี่เดือนนะครับ
ค่ะพี่เป๊กเองล่ะคะรู้สึกไงบ้างคะยอดขายรวดเร็วมากเลยค่ะพี่เป๊กคะ
ครับผม ดีใจมากๆนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับ ต้องขอบคุณธกสแล้วก็พี่ชัดชัยนะครับมากๆที่ให้ผมนะครับเป็นส่วนร่วมในแคมเปญนี้
ค่ะเขาบอกว่าส่วนหนึ่งที่ขายรวดเร็วขนาดนี้เพราะพี่เป๊กเองเหมือนกันค่ะ
จริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นเพราะว่าทุกๆเอ่อแคมเปญนี้เนี่ยมีมีรางวัลที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็แบบว่ามันน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับเอ่อแฟนๆของผมเองหรือว่าของประชาชนนะครับ ที่จะอยากได้รางวัลแบบ หกสิบล้านบาทมันเยอะมากๆนะครับ เยอะที่สุดเลยนะครับ ก็ ดีใจมากๆ
ที่ว่าแบบว่าคนที่ซื้อไปแล้วคุณอาจจะมีสิทธิ์ได้รับหกสิบล้านบาทจากพี่เป๊กไปด้วยพี่เป๊กจะเป็นคนไปมอบด้วยใช่ไหมคะ
ก็
จะชวนไปจะ
อ่
จะชวน
ชวนไป
า
ไปอยู่ผมก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่อยากจะนำเงิน หกสิบ ล้านเนี่ยไปให้ประชาชน ทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีแล้วก็ซื้อถุงทองไปเนี่ยครับผม
ค่ะให้พี่เป๊กขอบคุณเหล่านุชแล้วก็แฟนๆของธกสด้วยค่ะ
ได้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับแฟนๆของผมทุกๆคนแล้วก็ประชาชนทุกๆคนนะครับ ที่ช่วยกันออกซื้อถุงทองกันนะครับ จริงๆแล้วเราก็ยังสามารถเอารายได้เนี่ยนะครับ ไปช่วยกับ
เกษตรกร
เกษตรกรด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ทำให้ถึงวันนี้ครับผม
เชิญชวนหน่อยก็ได้ครับเพื่อมาร่วมกับแคมเปญนี้เพราะว่าเห็นว่าจะมีธกสจัดกิจกรรมอยู่เรื่อยๆ
ครับใช่ครับก็หลังจากที่ทางตัวสลากถุงทองประสบความสำเร็จนะครับทางคุณเป๊กก็เข้ามาจะทำให้ประชาชนได้รู้จักมากขึ้นก็อย่างที่เรียนนะครับจากนี้ไปก็คอยติดตามนะครับหลังจากที่เปิดสงกรานต์มาเราก็จะมีสลากตัวใหม่นะครับชื่อขวัญถุงนะครับหน่วยละยี่สิบบาทเพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยรู้จักการออมนะครับแล้วก็จากนี้ไปก็คอยติดตามนะครับธกสก็จะมีทั้งผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับมีกิจกรรมต่างๆเพราะว่าเราก็เตรียมที่จะนำในเรื่องของตัว เงินฝากต่างๆนะครับไปช่วยเรื่องของเกษตรกรรายย่อยนะครับทำให้ยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับผมหวังว่าทุกคนคงจะ
เดี๋ยว insert กันนะคะ insert กันนะคะ insert กัน
โชคดีนะครับขอให้ทุกคนโชคดีและเดี๋ยวเจอกัน
ได้
เวลาได้หกสิบล้านนะครับ
<laughs> พี่เป๊กอวยพรแล้ว
ใช่เพราะว่าผมซื้อเหมือนกัน
อ่า
ก็อาจจะ
เราก็หวังเป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ครับผม
ซื้อไปเยอะไหมครับ
ขอ insert กันนะ
ก็ อืมไม่เยอะมากครับประมาณหนึ่งครับ
พี่เก๋บอกแล้ว
ไม่เยอะมากประมาณแปดหลัก
เยอะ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 
ไม่ถึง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 
ไม่เยอะมากเยอะกำลังดี
สวัสดีครับผม
โอเคก็มาร่วมลุ้นกัน
ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับ
ขอบคุณ